Basic ต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องของเริ่มต้นในการแต่งหน้านะคะ เข้าสู่บทเรียนจริงจังแล้วนะ เมื่อกี้เป็นเรื่องของ consult ตอนนี้เราจะมาเริ่มวิเคราะห์ผิวของลูกค้า ทีนี้ลูกค้าบางคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยวัย 20-30 อย่างหน้าของแอดมินน้อยเราเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยผิวก็ดี รอยยับย่นก็ไม่มีหางตาก็ไม่ตกรูปหน้าก็สวย คือเขา complete อยู่แล้ว อย่างเงี้ยทำให้เราแต่งหน้าได้ง่าย แต่บางคนเนี่ยมาหางตาก็ตก หนังหน้าก็ย่น หน้าก็ย้อย ทีเนี้ยเราถึงต้องมาดูสภาพเปลือกผิวของลูกค้า ถ้าพวกทุกคนผิวหน้าเนียนใสอย่างเงี้ยจะแต่งง่ายมาก แล้วทีเนี้ยติดทนมากอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีเหงื่อ ผิวของคนปกติมีความมันมีความเป็นเหงื่อโดยเฉพาะที่เมืองไทย แต่งหน้าออกไปนั้นในห้องแอร์แต่งหน้าออกไปข้างนอกฟุตพ้นประตูเหงื่อแตกโซะ เครื่องสำอางไหลย้อยอาบลงมา กลายเป็นหมีแพนด้าทำยังไงทีเนี้ยนั่นเลยค่ะ อย่าลืมว่าคนทุกคนมีเหงื่อมีความมันโดยเฉพาะครูนกหน้ามันๆเนี่ยแต่งหน้าไม่ถึง2 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องสำอางหรือว่าครีมรองพื้นที่มี base เป็นมัน รับรองเลยว่าหน้าของลูกค้าที่เป็นมันๆแล้วเอา base ของครีมรองพื้นแล้วหรือว่าคอนซีลเลอร์ที่มี base มีความมันเยอะๆอีกไม่เกิน3 ชั่วโมงหน้าจะเขียวอือเลยดังนั้นคนผิวมันจะต้องหลีกเลี่ยง ครีมรองพื้นที่มี base เป็นความมันแต่ base ทั่วไปของครีมรองพื้นก็มีน้ำมันผสมหนาๆเคยเห็นคอนซีลเลอร์ไหมคะคอนซีลเลอร์ที่ครูหมายถึงคอนซีลเลอร์ประเภทนี้ส่วนมากเห็นป่ะมันจะหนาปึกเลย อ่ะมันจะเป็นน้ำมันถูกไหมคะมันจะเป็นมันๆข้นๆอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยหนาปึกแน่นอึกเลย
หนามาก
อันนี้คือหนามากอันเนี้ยไม่ว่าคุณจะเหี่ยวจะยับแค่ไหนหรือว่าจะด่างจะดำมาแค่ไหนอันนี้เอาอยู่หมดเลยนะทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าพอเราอันนี้ไปใส่แต่ถ้าลูกค้าคนนั้นหน้ามันย่องอยู่แล้วอยู่ๆเอาอันนี้ใส่เข้าไปเลย ปัญหาอะไรจะกลับตามมา หน้าลูกค้าคนนั้นไม่เกิน3 ชั่วโมงหน้ามันขับมันออกมาเขียวพอไปเจอกล้องไปเจอแฟลชหน้าจะเขียวดำปื้อไปเลยเราจะแก้ปัญหาด้วยการทำอย่างไร ทีนี้เมื่อลูกค้ามานอนให้เราแต่งหน้านะคะ สิ่งที่เราจะต้องสำคัญอันดับแรกเลยทำความสะอาดหน้าลูกค้าซะก่อนถ้าหน้าลูกค้าคนนั้นเป็นหน้ามันถ้าหากหน้าเป็นหน้ามันเราจะต้องทำความสะอาดหน้าลูกค้าโดยการเช็ดทำความสะอาดหน้าแล้วใช้ primer คือตัวป้องกันความมันหรือไม่ว่าลูกค้าคนนั้นผิวมันอยู่แล้ว primer จะช่วยให้ผิวลดการผลิตความมันในตอนที่ทา primer อยู่ดังนั้น
อืม
primer จึงเป็นตัวที่ 2 ไม่ใช่ตัวที่ 1 นะคะ ตัวแรกคือล้างหน้าทำความสะอาดก่อน ล้างทำความสะอาดเช็ดหน้าลูกค้าให้สะอาด เพราะบางทีเขาแต่งหน้ามา หรือโดยเฉพาะบางร้านเนี่ยนัดให้ลูกค้ามา scrub หน้ามาทำความสะอาดหน้าล้ำลึกก่อนสัก 2-3 วัน 2 หรือ 3 วันก่อนที่จะมาแต่งหน้าไปงานนั้น สมมติแต่งหน้าเจ้าสาว อย่างเงี้ยเป็นต้นงาน special เนี่ยเราควรจะมีการนัดหมายลูกค้า ให้มาทำความสะอาดหน้า scrub หน้า มาดูสิวเซียนอุดตัน มันจะช่วยลดให้ลูกค้าคนนั้นน่ะหน้ามันน้อยลงในวันที่เขาจะไปงานจริงทำไมต้อง2 หรือ 3 วันก่อนหน้านั้นเผื่อกรณีที่ลูกค้าคนนั้น แพ้เครื่องสำอาง หรือว่าไอตัวที่เรามาขัด scrub ให้ลูกค้า มันจะได้ลดการแพ้การแดงลงแล้ว 3 วันปกติมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็จะได้ผิวที่มันไม่อุดตันไม่เคลอะขระถ้าหากไม่มีการทำความสะอาดหน้าล้ำลึกเลย เอาล้างดีแค่ไหนเอา primer ไปใส่ ก็จะอยู่ได้สูงสุดไม่เกิน 6-7 ชั่วโมงก็จะเริ่มมันอืดออกมา แต่ถ้าเกิดเราทำความสะอาดล้ำลึกจริงๆอยู่ได้ 24 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงก็ทั้งวันแล้วถูกไหมคะ ก็ถือว่าคุ้มดังนั้น อย่าให้เราเป็นช่างที่ต้องตกม้าตายดังนั้น เราต้องมี step 1 2 3 ในการดูแลลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าคนนั้นแค่มา day makeup จะไปงานอยู่ๆเดินเข้ามาขอ book โอเคไม่เป็นไร ดูผิวหน้าแล้วไม่เป็นไร ลงทำความสะอาดหน้าเสร็จสรรพ cleanser เช็ดทำความสะอาดโทนเนอร์ทำความสะอาดก็คือครีมล้างหน้านะ ล้างหน้าปกติเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นเจลเป็นฟองโฟมประเภทไหนก็ได้ แล้วก็เช็ดด้วยโทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วลง primer เห็นไหมคะ primer จึงเป็นตัวที่ 2 หรือที่ 3 ด้วยซ้ำถ้าสมมติคนผิวมัน primer จะเป็นตัวที่ 3 1 คือล้างหน้า 2 คือโทนเนอร์ 3 คือ primer ถูกไหมคะ นี่คือการเตรียมผิวนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวธรรมดา ผิวเนียนๆใสๆไม่มีปัญหาอะไร ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลงโทนเนอร์ primer
ไม่ต้อง
บางครั้งคนที่มีผิวแห้ง ไม่ควรที่จะลง primer จะทำให้ไปเพิ่มริ้วรอย เหมือนไปเป็นเน้นริ้วรอยเขามากยิ่งขึ้น เพราะ primer จริงๆแล้วเนี่ยทำให้ผิวมันไม่มัน แต่ถ้าเราเอา primer ไปลงในคนผิวแห้ง มันจะไปเพิ่มริ้วรอยความแห้งกร้านให้ผิวคนนั้น ทีนี้พอแต่งหน้าหนาๆไปปุ๊บ เวลาไปยิ้มยิ้มบ่อยๆเข้า โอ้โห เน้นรอยมาเชียว
เป็นตีนกา
ใช่ค่ะ ไปเน้นร่องรอยของหน้า จึงไม่สมควร ดังนั้น คนที่ผิวแห้ง เราควรจะใช้ตัวที่มันเป็น silky เป็นรองพื้นที่เป็น silky เป็น milk เป็นมอยเจอไรเซอร์ แต่ทีนี้ถามว่าคนที่ผิวมันต้องลงมอยเจอไรเซอร์ไหม หากครูแนะนำครูไม่ต้องลงมอยเจอไรเซอร์ มันจะทำให้เครื่องสำอางเราติดนานยิ่งขึ้น มอยเจอไรเซอร์มันแน่นอนว่าคำว่า moisture ความชุ่มชื่นที่มีความมันถูกไหมคะ moisture แปลว่าความชุ่มชื่นที่ผสมความมันเข้าไปอยู่ในนั้น ดังนั้น ทา primer แล้ว แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์อีก ไม่เห็นหน้า2 ชั่วโมงก็ยังมันอยู่ดี เพราะว่ามอยเจอไรเซอร์ไม่ต้องในคนผิวมัน นั่นคือเป็นการเตรียมนะคะครูทวนนะคะ
ใช้ primer อย่างเดียว
ครูทวนนะ คนผิวแห้ง ล้างหน้า ใช้โทนเนอร์เช็ด โทนเนอร์ก็จะเป็นตัว เนี่ยนี่คือตัวที่โทนเนอร์ fresh เห็นไหมคะ ตัวนี้เราจะเขียนว่า facial mist ก็ได้ หรือว่าเป็น fresh อันนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นโทนเนอร์ มันเป็นสเปรย์โทนเนอร์ เห็นไหมคะ เป็นเช็ด ปรับสภาพ ปรับความ balance ของผิว แล้วก็ลงมอยเจอไรเซอร์ในคนที่เป็นผิวมันนะคะเอ้ยเป็นผิวแห้งขอโทษขอโทษแล้วก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วใช้ตัวโทนเนอร์เช็ดเช็ดเช็ดนะคะ
เป็นผิวแห้ง
หลังจากนั้นก็ลง primer สำหรับคนผิวมันนะคะ primer ลงไปเลย
Primer ค่ะ
เราจะไม่ใช้มอยเจอไรเซอร์แต่คนที่ผิวมัน เราต้องล้างหน้าโทนเนอร์และก็มอยเจอไรเซอร์ primer ไม่มีความจำเป็นในคนผิวมัน
ผิวมัน